สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะฮะ
ใช่ครับครับ
แล้วก็วันศุกร์ที่สิบสองอย่าลืมนะวันพรุ่งนี้วันเด็กอ่า
ครับ พรุ่งนี้ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมอีกเหมือนกันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงอ่าถ้าใครว่างก็เชิญนะฮะรับฟังกันนะครับที่ตลาดทรัพย์ชั้นสามครับนะก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับพรุ่งนี้ไปรับฟังกันที่สำคัญคืองานนี้เรามีแขกพิเศษมาด้วยหนึ่งท่านนะครับนายก
อา งานสัมมนาเนาะ ครับที่ตลาดหลักทรัพย์ ใช่ครับครับ ครับครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
วี ไอ
อาครับ
นะครับไปรับฟังกันว่าคิดยังไงกับเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้นะครับนะก็ติดตามพรุ่งนี้เจอกันครับนะตอนบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับนะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
กลับมาที่ตลาดหุ้นกันดีกว่านะครับ
อาได้ครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้ามองในภาพรวมถือว่าตลาดหุ้นก็จริงๆแล้วก็ไม่ถือว่าไม่ไม่ต่างอย่างเพื่อนบ้านนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เพื่อนบ้านเราวันนี้เองถ้ามองในภาพรวมส่วนใหญ่ก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆมีบวกมีลบนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เราเองเช่นกันเพียงว่าเราปิดบวกได้นิดหน่อยนะครับนะ
ครับครับ
ก็เช้านี้ปิดที่ หนึ่งห สี่หนึ่งหนึ่งจุดห้าเก้า บวกไป สามจุดสามห้า volume ก็ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ volume ก็ทรงๆนะครับนะแต่รู้สึกว่าจะกระเตื้องจากวันก่อนนิดหน่อยนะครับนะ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
แล้ววันนี้ถ้าถามจริงๆนะผมอาจจะมองเอ๊ะงงๆอยู่ว่าทำไมเอาเงินเฟ้ออเมริกาขึ้นทำไมหุ้นมันถึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
อา ใช่ครับครับ
คือเอาตั้งแต่อเมริกานะเงินเฟ้อก็ขึ้นเนี่ยดินปกติแล้วเขาลงนะ
อา
เขาลงไปก่อนนะลงไปเยอะด้วยนะครับนะและจุดท้ายปิดมาปิดบวกเพราะว่าเขาไปเล่นหันไปเล่นประเด็น
ครับครับ
bond yield นะครับ
อาครับ
bond yield อเมริกาฟื้นตัวอ่าไม่ให้ฟื้นตัวมันหดตัวลงไป
หดตัวครับ
อ่า bond yield drop ปุ๊บเขาเลยก็ได้ฝั่ง bond yield นะครับนะเพราะ
ครับ
bond yield เป็นตัวสะท้อนเรื่องของอ่าอัตราดอกเบี้ยนะครับนะก็แสดงว่าถ้า
ครับ ครับ
bond yield ลงแสดงว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะน่าจะ drop ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่พวกนี้ที่นั้นเป็นแค่การคาดการณ์กันอยู่นะครับนะคือเล่นกระแส
ครับครับ ครับ
bond yield เฉยนะครับนะ
ครับ
มันก็เลยกลับมาเป็นบวกนะครับนะ
ครับ
ส่วนเอเชียเช้านี้ก็ ไปกันคนละทางนะครับนะมีญี่ปุ่นคนเดียวที่ยังบวกได้แรงอยู่นะฮะญี่ปุ่นก็แน่นอนก็ช่วงนี้ก็เงินเยนก็ไม่เรียกว่าไม่ไม่
ใช่
ไม่แข็งอ่อนต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็เป็นอ่าเรียกว่าดีก็ผลประกอบการนะครับนะซึ่งเป็นตัวอะไรของยูนิโคใช่ไหมที่ออกมาดีนะครับนะความสดใสเขาก็เด้งรับผมเข้าไปคือปัจจัยตัวเองนะไม่ได้เกี่ยวใครเลยนะครับนะ
ใช่ใช่ครับ ครับ อาใช่ประกาศออกมาดี อาปัจจัยภายในประเทศของเขา
แล้วก็ส่วนเอเชียคนอื่นก็ไปคาดหวังกับจีนนะ
อา ครับ
วันนี้จีนอาจจะมีเรื่องของทางการจีนอาจจะมีการหั่นดอกเบี้ยลงมาอ่าเขาเรียกประเทศเล่นประเด็นนี้กันนะครับนะแล้วก็รวมถึงเขารอดูตัวเลขเงินเงินดัชนีราคาผู้ผลิต
ครับ ครับ อืม ครับครับ
ฝั่งผู้ผลิต พีพี ไอ ของอเมริกาคืนนี้นะครับนะ
ครับครับ
นั้นจะเห็นว่าแต่ละตลาดมันมีเงื่อนไขของมันเองนะครับนะ
อาครับ
ส่วนบ้านเรานี้เองเราก็แน่นอนพอข้างนอกมันมีเงื่อนไขมันเองปุ๊บเราก็เพิ่มว่าวันนี้เรามีแรงซื้อกลับเข้าไปนะครับนะในหุ้นกลุ่มหลังตลาดก็หลายมีหลายกลุ่มที่มานะเช้านี้ก็มีใครบ้างเนี่ยมี
ครับ ใช่ครับ อา มี
ธนาคารนะวันนี้ฟื้นตัวขึ้นมามี commerce นะมีท่องเที่ยวขนส่งปูนใหญ่อ่าวันนี้ปูนใหญ่ก็ฟื้นตัวมาหน่อยหนึ่งนะครับนะก็เรียกว่าหลายตัวแขกขึ้นมาแล้วก็ตัวที่ลงก็นี้ก็ลงทรงๆซึมๆนะครับนะสุดท้ายมันก็เลยพลิกมาเป็นบวกนะครับนะแต่อย่างว่าบวกไปเพียงแค่สามจุดนะครับแล้วก็
ธนาคาร ครับครับ ครับ อา ครับ ครับ อาครับ ครับ
volume ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับนะ
ใช่ครับ
ภาพรวมที่ออกมาเป็นลักษณะการประคองตัวเหมือนกันนะครับหรือการตัวอยู่ในกรอบแคบ
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรที่ดูหวือหวาโดดเด่นอะไรพิเศษสำหรับเช้าเหมือนที่ของบ้านเรา
ครับ
แต่ก็ยังดี
ครับ ครับ
เพราะไม่ไหลลงต่อนะครับอ่าอย่างน้อยก็ประคองตัวให้เวลาคุณหายใจหายคอบ้างนะเอ๊ะคุณจะทำอะไรกับตลาดดีนะว่าไปนะครับนั่นก็ช่วงนี้ก็ว่าไปเรื่องหุ้นรายตัวนะครับนะ
ก็ไม่ได้ลงครับครับ ใช่ๆ ครับ ครับครับ ครับครับ
ส่วน Tfex ครับ
ก็ SET ห้าสิบ เมื่อเช้านี้ก็ เอ่อ ชะลอตัวเหมือนกันนะ เอ่อ แต่ก็ยังยืนอยู่ในแดนบวกได้นะฮะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนเนี่ยย่อลงมาเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบ แต่ก็ไม่ได้ลงแรงนะฮะ เอ่อ เมื่อเช้าลบมากสุดเนี่ยของ SET ห้าสิบ ติดลบไปเกือบๆหนึ่งจุดเท่านั้นเองนะฮะ ก็ไม่ได้ลบเยอะนะฮะ แต่ถามว่าบวกเยอะไหมก็ไม่ได้บวกเยอะเหมือนกันนะฮะ เมื่อเช้า SET ห้าสิบ บวกมากสุดประมาณ สองจุดสี่ห้า จุดเท่านั้นเองนะฮะ ก่อนที่จะปิดตลาดเนี่ยเหลือบวกเล็กน้อยนะฮะ บวกอยู่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง จุด ปิดที่ แปดร้อยหกสิบสี่จุดสามแปด จุด ก็อย่างที่พี่ตีบอกนะฮะ วันนี้มันไม่ได้มีหุ้นตัวไหนหรือว่ากลุ่มไหนนะฮะที่ปรับตัวขึ้นหรือว่าลงแรงเป็นพิเศษนะ เท่าที่สังเกตดูเนี่ย หุ้นขึ้นก็มีหุ้นลงก็มีแต่อยู่ในลักษณะของการกระจายตัวกันนะฮะ ขึ้นก็ขึ้นกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยฮะ ไอตัวที่ขึ้นไอส่วนตัวที่ลงก็ลงกันอย่างละนิดอย่างละหน่อย มันก็เลยไม่ได้มีมีผลอะไรกับตัวดัชนีมาก มันมันก็คือก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเจ้ากันนะฮะ ไอตัวขึ้นกับตัวที่ลงเนี่ยมันพอๆกัน พอเอามาหักลบกันแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ดัชนีมันก็เลยบวกลบไม่เยอะ ก็เป็นภาพอย่างที่เห็นนะฮะ ดัชนีบ้านเราก็เลยแกว่งอยู่ในกรอบแคบๆ ส่วนตัว เอ่อ SET เอ่อขออภัยตัวเงินบาทก็ยังทรงๆอยู่นะล่าสุดอยู่ที่ สามสิบห้า บาท สี่ สตางค์ก็ยังไม่ได้อ่อนค่าหรือว่าแข็งค่าต่อนะฮะในส่วนของตัวเงินบาทนะฮะก็ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อ ก็คิดว่าคงต้องรอไปสัปดาห์หน้าแล้วแหละนะฮะว่าเงินบาทจะอ่อนค่าต่อไหมนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็อ่อนค่ามาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ขึ้นขึ้นปีใหม่มาเนี่ยก็อ่อนค่ามาแบบต่อเนื่องเลยแต่ตอนนี้ก็ยังติดแนวต้านแถวๆสามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ก็เป็นว่า ภาพของ SET แล้วก็ SET ห้าสิบ เองก็ก็อยู่ในลักษณะประคองตัวนะฮะมองว่ายังยังไม่น่าจะไปไหนไกลนะฮะ ในส่วนของตัว SET ห้าสิบเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อเช้านะฮะแนวรับสำคัญเรามองตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยหกสิบจุดนะ ถ้ายังไม่หลุดลงมาเนี่ยก็ก็ถือว่ายังพอมีลุ้นในเรื่องของการที่จะเด้งขึ้นมานะฮะสำหรับตัว SET ห้าสิบนะฮะถ้ายังไม่หลุดแปดร้อยหกสิบจุดก็ก็ยังพอมีลุ้นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าไหลแล้วหลุดแปดหกศูนย์อันนี้ก็ไม่ดีนะอาจจะปรับตัวลงต่อได้นะครับนะฮะ
นะครับมาดูกันต่อในภาคบ่ายจริงๆแล้วบ่ายนี้ก็
ครับ ฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วตลาดมันหนึ่งเราไม่ได้มีปัจจัยมีปัจจัยอะไรนะครับนะแต่ด้วยอาทิตย์หน้านั้นเราก็มารอดูตัวงบกันนะครับ
ใช่ใช่ฮะ อ่าใช่
วันนี้ติดตามงบของกลุ่มแบงก์อาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มแล้วนะครับเพราะว่าวันที่สิบห้าเริ่มมานะครับนะ
อ่าน่าจะเริ่มประกาศกัน อ่าครับ
แล้วก็คือว่าตอนนี้เองเขาก็เริ่มมีคำถามนะเพราะคำถามคือกลุ่มแบงก์ที่กำไรโตมหาศาลขนาดนั้นนะครับนะ
อ่า อืม กำไรเยอะมากใช่ฮะ
มันเหมาะสมหรือไม่
ใช่
อ่าทั้งที่ดอกเบี้ยมันก็สูงด้วยแต่เศรษฐกิจมันไม่ได้เดินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็ว่าไปส่วนนั้นนะครับนะเดี๋ยวต้องดูว่า
ใช่ ใช่ใช่ฮะ ฮะ
คิว สี่ จะประกาศมาขนาดไหนนะครับนะหรือว่าตัวแบงก์เองอาจจะไปซุกสำรองตรงไหนหรือเปล่า
ครับฮะ อ่าครับ
อันนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องของบัญชีนะครับนะ
ฮะ ฮะ
ว่าไปนะนะครับนะแต่ก็ตามจับตาดูหุ้นกลุ่มแบงก์ไว้ช่วงที่จะถึงสัปดาห์หน้านะครับนะ
ครับฮะ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าคืนนี้ฝั่งอเมริกามีตัวเลขของ พี พีไอ
ใช่พี
นะครับก็รอดูกันต่อไปแล้วก็รวมถึงเสาร์อาทิตย์นี้ก็
พีไอ ครับ ใช่
ไต้หวันเลือกตั้งอ่านะครับนะ
อ่าไต้หวันเลือกตั้งฮะ
ดูว่าใครจะมาถ้าถือว่ากระแสฝั่ง ฝั่งฝั่งที่ที่ไม่นิยมจีนน่าจะมาอ่านะครับนะ
อืม อ่าครับน่าจะมาใช่
อันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูว่าใครใครจะมานะครับนะพวกนี้มันก็มันก็เป็นเรื่องของการค้าการขายต่างๆที่ตามมาด้วยเรื่องของภูมิภาคต่างๆว่าไปนะครับนะงั้นเซตเองถ้ามองอย่างนี้ถือว่าเราเองก็ไม่น่าจะรีบไปไหนนะครับนะเพราะว่ามีมีปัจจัยที่ที่ให้รอดูอยู่นะครับนะแต่อย่างน้อยวันนี้เองก็มีแรงซื้อมีแรงซื้อเข้ามาแล้วก็หุ้นยืนได้นะครับนะเราก็เลยมองว่าบาทนี้ก็น่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบ
ครับฮะ ใช่ฮะ ครับ ฮะ ใช่ฮะ ครับฮะ ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะมีลุ้นปิดบวกนิดหน่อยนะครับนะแต่ผู้เผยก่อนเลยเพราะบ้านเราช่วงหลังนี้สังเกตเห็นว่า
อาครับฮะ อืม
จะมาผันผวนแรงช่วงภาคบ่าย
ช่วงช่วงบ่ายใช่ๆอา
อ่าโดยเฉพาะต่างชาติโดยเฉพาะยุโรปเปิดหรือฝั่งอะไรเปิดเนี่ยไม่รู้แรงขายมาเปล่า
ครับ
ถ้ามาอาจจะเอียงก็ได้นะครับนะแต่ผมดูแต่ดูทรงวันนี้แล้วไม่น่านะไม่น่านะครับนะเพราะแบบเราก็ไม่ได้มีเหตุอะไรเพิ่มเติมนะทุกอย่างมันก็มีอะไรให้รอดูอยู่เหมือนกัน
<chuckles> ใช่ใช่ครับ อา ใช่ ครับครับ
นะครับนะแล้วเลยยังเชื่อว่า SET น่าจะเป็นซากไปตัวในกรอบแคบแล้วก็ลุ้นบวกหน่อยหนึ่งนะครับนะส่วนของตัวหุ้นนี้เรามองตัวของ
ครับ ครับ
เอ็น อี อาร์ นะครับนะ ก็เห็นยืนมาหลายวันนะเนี่ยลงมาแถวนี้แล้วยืนอยู่ตรงแถวยืนตรงแถวเป็นห้าบาทได้นะครับนะต้านติดอยู่ตรงห้าบาทสามสิบนะครับนะเรามองตามตรงก็ถือว่ายังมีลุ้นทำหาขึ้นไปนะฮะถ้าบาทห้าสามศูนย์ได้นี่มองไปปิดแก๊ปแถวห้าเจ็ดห้าสตัว
ครับ
เอ็นอี
ครับ
อาร์ ครับนะอันนี้เราเลยมองกิจเทคนิคสั้นๆอยู่สตัวนี้นะครับเพราะว่าดูทรงแล้วอย่างน้อยก็ถือว่าหุ้นกลุ่มอิงพวกเนี้ย
อา
ช่วงหลังจะมามาดีขึ้นนะครับนะ
ใช่ใช่ครับ
อีกตัวคือตัวเน็กนะฮะ นี่ก็ลงมาย่ำแถวแนวรับตรงสิบบาทแล้วยืนได้อยู่นะครับนะเรามองว่าหุ้นเป็น sideway นะครับนะการยืนรับได้แล้วก็ไอซ์ไซยังมีลุ้น rebound ขึ้นใหม่ๆนะครับนะเราถือว่าราคาน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวตามได้เหมือนกันนะครับนะเราก็เลยมองซื้อเก็งกำไรเก็งกำไรอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ฮะ
ฮะ ครับ
มองรับอยู่สิบอ่า เก้าจุดแปดฮะตัวนี้รับอยู่รับอยู่ เก้าจุดแปด ครับต้ามองไว้สิบบาทยี่สิบกับสิบบาทเจ็ดสิบแล้วตัวของ เน็ก นะครับสองตัวนะครับ
ครับ อ่า
ส่วน Tfex ตัวไหนครับ
ครับ ของผมนะบ่ายนี้ SET ห้าสิบ Future นะฮะตัวซีรีส์ H เนี่ยเมื่อเช้าปิดที่ แปดร้อยหกสิบจุดสามศูนย์ จุดนะฮะติดลบไปเล็กน้อย ศูนย์จุดเก้า นะก็บ่ายนี้ก็คิดว่าภาพคงไม่ได้ต่างจากเมื่อเช้าที่ผ่านมานะฮะก็น่าจะยังเคลื่อนไหวแคบๆนะฮะ แต่ในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยเราก็แนะนำให้ short เอาไว้นะก็คิดว่าจังหวะนี้ยังยังสามารถถือลุ้นไปก่อนแล้วกันนะฮะฝั่ง short นะก็ก็คิดว่ายังถือลุ้นต่อได้เพราะเพราะมองว่า SET ห้าสิบก็ยังไม่น่าจะกลับขึ้นมาได้แบบร้อนแรงนะอ่าก็ก็ยังเก็งฝั่ง short ไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ต้องระวังช่วงบ่ายอย่างที่พี่ตีบอกอาจจะมีแรงขายตามออกมาไหมนะเพราะเท่าที่สังเกตดูในช่วง วันอังคารและวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยตัวเซ็ต แล้วก็ SET ห้าสิบมักจะย่อลงแรงกว่าตอนเช้านะฮะในในภาคบ่ายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันต่อบ่ายนี้จะจะเป็นยังไงนะตัว SET ห้าสิบ Futures เองเราเราก็เลยแนะนำให้ถือ short ไปก่อนนะครับส่วน ตัวค่าเงินบาทนะฮะตัว ยู เอส ดี Future Series H เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยปิดตลาดก็อยู่ที่เนี่ย สามสิบสี่บาทแปดสิบหกนะเมื่อคืนนี้ขึ้นไปค่อนข้างแรงนะขึ้นไปเกือบไปแตะแถวๆสามสิบห้าบาทเลยนะแต่พอเงินบาทดูเหมือนว่าจะไม่ได้อ่อนค่าต่อเนี่ยตัว ยู เอส ดี Future ก็เริ่มลดช่วงบวกลงมานะก็เหลือ เหลือบวกน้อยลงนะฮะก็เป็นว่าจังหวะนี้เนี่ยเนื่องจากเงินบาทยังไม่ได้มีสัญญาณของการอ่อนค่าต่อเนี่ยเราก็เลยแนะนำให้ปิด long ก่อนแล้วกันสำหรับตัว ยู เอส ดี Future นะฮะที่ที่แนะนำให้เปิด long ไว้ก็ปิดทำกำไรเล่นรอบออกมาก่อนแล้วกันนะครับส่วน Single Stock Future มีตัวหนึ่งที่เราแนะนำเมื่อเช้าก็จะมีตัว HANA นะฮะ HANA Series H นะฮะ ปิดตลาดภาคเช้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ขยับบวกขึ้นมา สามสิบสี่ สตางค์ตัวนี้เราแนะนำให้ซื้อเอาไว้นะก็ ใครที่มีสถานะซื้ออยู่ก็ถือไปก่อนนะฮะก็ดูเหมือนว่าราคาสามารถสร้างฐานได้นะแถวๆบริเวณ แถวๆห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด บาทเนี่ยยังยังสร้างฐานได้อยู่ก็มีลุ้นที่จะกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ถือ long นะฮะส่วนเป้าทำกำไรก็แถวๆบริเวณ ห้าสิบสองบาทห้าสิบ ไปจนถึงเกือบเกือบห้าสิบสี่ บาทแถวๆนั้นนะฮะเป้าทำกำไรนะครับส่วนราคาทองคำนะฮะราคาทองคำก็ ขึ้นมาเล็กน้อยนะล่าสุดอยู่ที่ สองพันสามสิบสี่ เหรียญต่อออนซ์นะแต่การปรับตัวขึ้นมาก็ยังค่อนข้างจำกัดอยู่นะยังยังคงติดแนว กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะฮะแถวๆ สองพันสี่สิบ สองพันห้าสิบ เหรียญนะก็ยังทะลุขึ้นไปไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวต้องติดตามในส่วนของตัวเลข พี พี ไอ สหรัฐในคืนนี้อย่างที่บอกนะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตัวเลข ซี พี ไอ ประกาศออกมาแล้วสูงกว่าที่คาดนะเดี๋ยวดูกันต่อว่า พี พี ไอ จะเป็นยังไงจะปรับตัวเพิ่มขึ้นตาม ซี พี ไอ ไหมนะฮะอันนี้ก็จะมีผลมาถึงตัวราคาทองคำด้วยนะฮะ ส่วนตัวราคาทองตลาด Tfex Gold Online Futures นะฮะปิดตลาดภาคเช้าอยู่ที่ สองพันหกสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะครับก็ บวกเล็กน้อย หนึ่งจุดสี่ นะเราก็ แนะนำให้ short เอาไว้ก็ยังถือ short ลุ้นต่อไปได้นะแต่ก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าราคาทองโลกเริ่มดีดกลับขึ้นมาได้แบบชัดเจนเนี่ยใครที่มี short ต่อก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแต่จังหวะนี้เรามองว่าทองยังไม่น่าจะขึ้นได้แรงนะอาจจะมีการซึมๆลงมาได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังคงแนะนำให้ถือ short อยู่นะครับนะก็ประมาณนี้นะฮะ
อืม
ครับ
นะครับมาดูกันต่อเรื่องของข่าวสารนะฮะ
ครับ
ข่าวแรกวันนี้คือตัว เอ็ม ซี เอ ครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะหุ้นตัวเล็กนะฮะก็ตั้งเป้าการเติบโตปีนี้เอ่อหกเจ็ดนี้เติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของรายได้นะครับนะแล้วก็อัตราการเติบโตปีนี้หกเจ็ดนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีรายได้มาจาก ธุรกิจ distributor นะครับนะแล้วก็ยังมีเอ่อเรียกว่าทั้งทางอื่นเช่นพวกรถโชว์อีเวนต์ในปีหกเจ็ดนี้จะมีแนวโน้มเติบโตประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือตัว เอ็ม ซี เอ นะครับนะหุ้นตัวเล็กๆนะราคาก็รู้สึก volume ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะอีกตัวตัวไพโมฮะไพโมนะครับ
ครับฮะ ฮะ พี อาร์ เอ็ม โอ
อ่าอันนี้ก็แนวเดียวกันนะฮะก็เผยว่าทิศทางธุรกิจก็ปีหกเจ็ดนี่ก็คาดว่าจะเติบโตจากปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่ามีลูกค้าออเดอร์สั่งงานเข้ามาค่อนข้างเยอะตัวอย่างต่อเนื่องนะครับนะเพราะว่าเขาเขาไปรถโชว์งานมาที่ดูไบนะครับนะก็ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีอยู่สตัวไพโมนะครับนะแต่อันนี้เขาไม่ได้บอกเป้าหมายราคาอะไรมาไงนะครับนะอีกตัวคือข่าวของอ่าอันนี้เป็นข่าวทั่วไปนะฮะ
ครับ ฮะครับ
มาฟังอเมริกาที่เขาบอกช่วงนี้ Microsoft กับ Apple เนี่ย
ฮะ
Apple ที่ผ่านมาเป็นหุ้นที่มีมูลค่าสูงสุดนะครับนะเห็นบอกวันนี้เองช่วงหลังจะมี
ฮะ
Microsoft แทรกขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับนะเพราะว่าหุ้น
อ๋อ ครับฮะ
Microsoft ขึ้นแต่หุ้น
ฮะ
Apple ลงนะเพราะ Apple ลงที่ถูกถ่วงมาจากเรื่องของก็บอกเศรษฐกิจจีนที่ซบเซานะทำให้ยอดซื้อขายอะไรที่อ่ามัน
อ่าครับ ฮะ ยอดขาย
drop ลงไปนะครับนะแต่เผื่อว่า
อ่าครับ
Microsoft เขาไปลงทุนไอ้ตัวแล้ว Chat จี พีที
อ๋อ
เลยเนี่ยครับนะของ
ฮะ
เอ ไอ นะครับนะก็ได้รับกระแสตอบรับดีอยู่นะครับนะก็ไปคนละทางกันนะครับนะซึ่งช่วงนี้เองก็
อ่าครับ ครับ
Microsoft เองก็พยายามจะสอดแทรกขึ้นมาก็มีบางช่วงที่ราคาขึ้นแรงก็จะแซงขึ้นมาเป็นผู้นำตลาดนั้นใครเทรด
ฮะ อ่า
หุ้นพวกนี้อยู่ในบ้านเราจะมี ดี อาร์ เอ็กซ์ ถูกไหมฮะที่อิงพวกนี้อยู่
อ่าครับอ่า
ก็ดูกระแสพวกนี้ให้ดีด้วยประกอบไว้นะครับนะ
ฮะ ครับ
ส่วนของข่าวตัวหุ้นนะ
ตัวหุ้นที่มีผลนะฮะ
อ่ามีผลการซื้อขายวันนี้นี่ก็มีปตทฮะ
ครับ
สามจุดห้าวันนี้ลบไปสิบตังค์นะครับแล้วก็ตัวของ K-Bank หนึ่งสามหนึ่งบวกสองบาทครับก็ถือว่ากลับมายืนเหนือหนึ่งสามศูนย์นะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ ซี พี โอ ครับห้าสิบห้าบวกไปเจ็ดสิบห้าตังค์ครับแล้วก็ บี บี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งเสมอจุดห้าเสมอตัวอยู่นะครับนะแล้วก็สผหนึ่งห้าศูนย์จุดห้านี่บวกไปห้าสิบนะอันนี้ได้นอกราคาน้ำมันช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาผันผวนใหม่นะครับดีขึ้นมาเพราะว่าสถานการณ์ในทะเลแดงยังคงดูเดือดนะครับนะเห็นบอกล่าสุดก็มีนะฮะอเมริกากับอังกฤษเข้ามาแล้วก็เริ่มกับไปปะทะกับทางฮูตี
ฮะ ใช่ ครับ ฮะ อ่าใช่ฮะ อ่าใช่ ใช่ใช่ฮะอ่าใช่ฮะ
นะเยเมนตามข่าวนะครับได้ว่าไปครับนะ
ครับ
แล้วก็อิหร่านก็ไปยึดเรือมาลำหนึ่ง
<chuckles>
เรือขนน้ำมันนะครับนะอันนี้ก็ว่าไปในส่วนพื้นที่นะครับนะก็แล้วก็สถานการณ์อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ก็ต้องตามดูกันต่อไปนะไม่รู้จะ
ฮะ ฮะ ใช่ใช่ วุ่นวายมาก
อีรันทำตัวถึงไหนกันนะฮะก็ตามดูตัวส่วนนี้ไปนั่นก็ทำให้ราคาน้ำมันก็เลยผันผวนอยู่นะครับนะ
<chuckles> ใช่ ครับ อาผันผวนใช่ครับ
แต่เผื่อว่าเศรษฐกิจโลกเขาบอกว่าปีนี้อาจจะชะลอตัว
อืม ครับ
ทำให้ความต้องการใช้น้ำมันก็เลย drop ลงมาอ่า
ลดลงใช่
นั้นราคาช่วงนี้มันก็เลยขึ้นมาแล้วคนก็เลยยังอยู่เฉยๆอยู่เพราะว่าอาจจะมองว่าขึ้นแล้วขึ้นขึ้น
ขึ้น อาขึ้นน้อย อา
ขึ้นไม่แน่นอนอ่ะอาจจะวิ่งกลับมาใหม่ได้เหมือนกันตามเงื่อนไขของเศรษฐกิจที่มันมีอยู่ก็ว่าไปส่วนนี้นะครับนะ
ใช่ครับ อาครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตัวหุ้นที่มีผลกับตลาดวันนี้ก็คือตัว ซี พี เอ็กซ์ เออวันนี้แทรกขึ้นมานะ
ใช่ครับ
อันนี้บวกตอนนี้บวกซะแรงเลยบวกสองบาทนะครับที่ผ่านมาพอลงก็ลงสมบัติสมเมานะ
บวกสองบาท ใช่ครับ ครับ
สามสิบบวกสองบาท หนึ่งจุดเจ็ดสอง จุดเลยนะทีนี้นะฮะแล้วก็เอ
อาครับ
โอ ที ครับบวกห้าสิบตังค์ครับก็ ศูนย์จุดห้าแปด จุด แล้วก็ ซี พี โอ บวกเจ็ดสิบห้าตังค์ ศูนย์จุดห้าสี่ นะสผบวกบาท ห้าสิบจุดสี่แปด แล้วก็ K-Bank บวกสองบาทก็ ศูนย์จุดสามแปด นะแล้วก็ตัวถ่วงตลาดนี่มีปตทตัวเดียวนะที่ลงไปหนึ่งจุดกว่าที่เหลือก็
ปตท ใช่ ครับ
ลงน้อยกว่าอ่าน้อยกว่านะครับนะถ้ามีก็เดี๋ยวต้องตามดูกันต่อไปนะครับแสดงว่าตลาดก็ยังพอมีลุ้นบวกนะเพราะสัดส่วนหุ้นตัวที่ถ่วงติดลบนี่มันมันสัดส่วนมันน้อยกว่าเยอะนะครับนะ
กระจายกระจายกระจายกันไปครับ ครับ อา อาครับ
ก็ดูกันต่อไปนะว่าจะปิดบวกสำเร็จหรือไม่ซึ่งผมยังคาดว่าน่าจะมีโอกาสปิดบวกอีกแล้วส่งท้ายปีหน่อยเอ้ยส่งท้ายสัปดาห์นะครับนะ
อาส่งท้ายสัปดาห์ครับ
ไปเพราะสัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นดีวันแรกแต่นั้นมาก็แผ่วปลายมาตลอดนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ค่อยลงมา
SET บ้านเรานี่ถ้ามองอย่างเงี้ยการปรับลงนะก่อนหน้านี้นะไม่รู้วันนี้นะ
อาครับ
ลงมาห้าวันติดเลยนะทำไปเล่นไปนะครับนะ
ใช่ๆ ครับครับ
นี่พอวันที่หกก็ ให้กระตุ้นหน่อยนึงแล้วกันนะ
อาขอสักหน่อยใช่
อาจจะใจร้ายจะใจร้ายลงหกวันติดแล้วไม่รู้ไปนะมาตามดูกันต่อไปนะครับนะเอามาดูคำถามกันดีกว่าฮะ
ครับครับ อา ได้ครับ
ตอนนี้มาแบงก์ก็ บี บี แอล นะครับ
บี บี แอล เมื่อวานลงแรงเลยนะ ลงมาสอง
อ่า
วันติดแล้ว
นะครับวานก็ถือว่าเริ่มเริ่มเริ่มสู้วันนี้ก็เริ่มถือว่าเริ่มสู้นะครับนะ
ครับใช่ใช่ครับ
เออไม่ถึงกับทิ้งตัวลงไปต่อครับหนึ่งก็หนึ่งสี่แปดแถวนี้แหละฮะนะรับเขานะฮะตั้งเรามองไว้หนึ่งห้าสามตัว บี บี แอล เป็น sideway นะ
ครับครับ
ผมว่าตอนช่วงนี้ถ้าไปถามผมถ้าคุณยังถือถึงตอนนี้คุณคงถือแหละเพราะไหนๆก็อีวันที่หน้าก็ประกาศผลแล้วลุ้นเป็นผลกันไปเลยฮะนะครับเผื่อมีปันผลแถมมาด้วยอ่าไม่แน่นะฮะก็ตามดูกันต่อไปสำหรับบี
อา ใช่ประกาศผล การดำเนินงาน ครับ ใช่อา ครับ ครับ
บี แอล แล้วช่วงนี้ราคาหุ้นน่าจะยืนมากกว่าครับรับอยู่ราวหนึ่งสี่แปดนี่แหละต้านอยู่มาหนึ่งห้าสามนะครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็อะไรฮะ เอ โอทีนะฮะ
เอ โอทีใช่ไหมครับ
เอ โอ ที
ครับ
ก็เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนนะ เอโอที
ครับครับ
นะฮะ ก็หกสิบสองจุดห้ารับต้านอยู่หกสิบสาม หกสิบห้าบาท
ครับ
จะเป็น sideway sideway นะฮะ ก็เป็น sideway ไปก็ถือไปนะฮะเพราะว่าหุ้นตัวนี้ผมว่าถ้าคุณไม่คิดอะไรมากก็ต้องถือแหละใครเล่น
ครับ ครับ
เอ โอ ที ต้องบอกเลยเล่นแบบต้องเล่นแบบลงทุนนะครับถือยาวๆไปผมว่าน่าเดี๋ยวน่าจะกลับขึ้นไปเองข้างบนนะครับ
ใช่ ครับ ครับ อ่า แล้ว บี ซี พี อะ
ทีนี้น้ำมันไม่มานะโอกาสไม่มา
ครับ
อี ซี พี ที่มองตัวนี้เองถ้ามองเอากลมๆที่จะมองแถวสี่สิบบาทเป็นเกณฑ์นะ
ครับ
แนวรับสี่สิบบาทไม่ควรต่ำกว่านะถ้าต่ำกว่าคือขายนะครับต้านอยู่สี่สิบสองนะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ายืนได้ก็ปล่อยรุ่นไปขายข้างบนนะครับสี่สองหรือสี่สี่นู่นนะฮะสำหรับตัวบี
ครับ ครับ
ซี พี นะฮะ
แพลน บี ครับ
เค บี ไซเวย์นะฮะต้องบอกว่าปีปีที่แล้วนี่กลุ่ม
ครับ
media นี่โอ้โหไม่ perform เลย
ใช่
ย่ำแย่มากนะนะครับปีนี้เองก็ฟอร์มก็ไม่ค่อยสวยอีกเหมือนกันนะครับนะคือยังดูไม่ไม่ได้มองว่าฟื้นตัวไหนนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ลงมากนะอันนี้มองไปห้าสิบถึงเก้าบาทอยู่เก้าบาทเท่าไหร่
ใช่ครับ อาครับ ครับ
เก้าบาทห้าตังค์นะฮะ
ครับ
ตัวของแพนบีนะ
ครับ ที เอฟ จี ครับ
อ่านี่ก็ถือว่าเริ่มกลับมาใหม่นะหุ้นกลุ่มพวกเกษตรที่อิงเกษตรอิงอาหารเนี่ยผมดูทรงแล้วมันถือว่ามันยังมีมีสู้นะฮะ อันนี้มองต้านอยู่สามแปดหกเลยฮะผ่านได้มองสี่บาท
ฮะ
อันนี้ถือว่ามีลุ้นอยู่นะที่จะเด้งขึ้นไปข้างบนมองแถวสี่บาทไว้นะครับ
ฮะ ครับ ฮะแล้วก็ เอส พี อาร์ ซี ฮะ
วันนี้ลงกันเหมือนกันใช่ไหมอันนี้รู้สึกว่าจะไปเทคใครมานะ
ใช่ฮะ อ่าคาคาวเทคใช่คาวเทค
ปั๊มคาเทคใช่ไหมอ่า หุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็น sideway อยู่นะฮะ
ฮะ
ก็เรียกว่าต่อยอดทางธุรกิจนะก็ มีช่องทางอะไรมากขึ้นว่างั้นดีกว่านะครับนะอันนี้มองรับอยู่แปดหนึ่งห้านะครับตัวของ
ฮะ
เอส พี อาร์ ซี ฮะ
ครับ
ต้านเรามองแถวนี้ แปดเจ็ดห้านะครับนะเป็นมองเป็น
ครับ
sideway นะครับ
ครับ
ก็ยังถือว่าลงซื้อขึ้นขายเอาแล้วยังมีเกาะแคบไปก่อนเพราะหุ้นเป็น sideway นะครับ
ครับ ซี พี เอ็กซ์ ครับ
วันนี้ขึ้นแรง
ฮะ
นะแต่ก็ไม่ได้อ่าอะไรดีพิเศษอะไรมากมายเพราะที่ผ่านมาก็ลงมาเยอะ
ครับ ฮะ
นะวันนี้ก็เริ่มกลับมาหน่อยฮะ รับอยู่ตอนนี้มองอยู่ยี่สิบแปดต้านอยู่สามสิบนะฮะ
ครับ
ถ้าผ่านสามสิบแรกนี่มาตรงนี้ได้เนี่ยโอ้ไปที่ได้เนี่ย สามสิบสองสลึงนะฮะ
ฮะ
นั้นบ่ายนี้ต้องดูได้ผ่านสามสิบบาทก่อนนะถึงจะ follow ถ้าใครยังไม่มีนะรอผ่านสามสิบบาทแล้วค่อย
ครับ
follow ขึ้นไปเล่นกันใหม่แต่แต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านก็รอดูก่อนก็ได้นะเพราะอาจจะวิ่งกลับลงมาใหม่นะสามสิบบาทเนี่ย
ครับ อ่า สามสิบบาท
อ่าเพราะดูจากฐานตรงนี้เป็นต้นไว้นะครับ
ครับสผฮะ น่าสนใจไหมฮะ
อืมผมว่ามันก็มันก็พอเทรดได้อยู่นะฮะเป็นการ
ครับ
trading เนี่ยฮะแต่อย่างว่าตอนนี้กระแสน้ำมันที่เราเรารู้หุ้นอยู่คือมันมันไม่แน่ไม่นอนนะฮะ
อืม ใช่ใช่ฮะ
มันตามสถานการณ์ที่มันมันเกิดขึ้นนะครับนะแล้วเกิดช่วงหลังก็พยายามเล่นขึ้นมาเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้จะเล่นในกรอบแคบไปก่อนนะครับช่วงนี้มองแนวต้านอยู่มันหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าหกตอนนั้นตัวของสผนะครับ
ฮะ ฮะ ครับไทยออยฮะ
จริงวันนี้ตัวนี้วันนี้เรามองขายขึ้นมาเรามองขายนะ
ลงแรง ใช่ฮะ
กับแต่ว่ามันไม่ขึ้นเนี่ย
แต่ไม่ขึ้นฮะลงใช่
มันลงมาก่อนเลย นะครับนะ
ฮะ
นะก็ถือว่าผิดหวังตรงที่ว่ามันไม่ขึ้นไปนะครับนะนะแต่ไม่เป็นไรถ้ามองอย่างนี้มันก็ไม่แปลกนะถ้าเรามองขึ้นมาขายถ้าลงก็ต้องมองขายตามนะครับนะแต่เพื่อว่าตัวนี้เองยังถือว่ายังลงมาแถวรับนะแถวเวนห้าสิบจุดห้านะ
ครับ อ่าครับ ฮะ
โอ้ถ้าลงไปห้าสิบจุดเจ็ดห้าเลยนะ
ใช่ฮะ
ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ห้าสิบจุดห้าเป็นแนวรับครับต้านอยู่มาแถวห้าสิบสองจุดห้าครับตัวของอ่าตัวของท็อปนะ
ฮะ ไทยออยฮะ
ก็ช่วงนี้ก็คิดว่ายังไม่ค่อยน่าเข้านะครับ
ครับแล้วก็ เค ที บี ถามแนวรับนะ
เค ที บี ก็รับอยู่สิบแปดบาทนะฮะ
ฮะ
ก็ยังยังมองเหมือนเดิมนะผมว่ากลุ่มแบงก์ก็ยังโอเคอยู่นะ
ครับ
จะย่อมาตั้งรับซื้อน่าสนใจแล้วก็เหลือรอขายข้างบนก็คลิกว่า เค ที บี นะครับ
ครับหมดแล้วหน้าคำถามบ่ายนี้นะฮะ
โอเคฮะ
ครับ
หมดแล้วขอให้โชคดีครับแล้วก็อย่าลืมฮะเจอกันวันเสาร์นี้นะฮะ
ครับ พรุ่งนี้ใช่ฮะ
ว่าช่วงบ่ายโมงนะฮะถึงสี่โมงเย็นลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
บ่ายโมงฮะ ใช่ครับสวัสดีครับ